สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ เรามาพบกันเด่นชนมาหรือสองตัวบนโต๊ดนะคะ มาขออ่านคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณเป็นการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณนะคะคำนวณขึ้นมาเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ มาคำนวณต่อเลยเร็วกว่าคลิปยาวค่ะ อ่านี่จะเป็นสองตัวล่างนะคะ เลขหน้าคอหนึ่งนะคะ แล้วก็เลขหน้าคอหนึ่งรางวัลที่หนึ่งนะคะ สองบวกไอ้หกบวกกันสองครั้งนะคะ ก็เป็นสิบสองนะคะท่านผู้ชม สิบสองบวกสองก็เป็นสิบสี่นะ เอาสี่มาวางค่ะ อ่ะเราเอามาวางตรงนี้ก่อนเนาะ ถ้าเผื่อเขาจะเป็นสองตัวบนโต๊ดเราจะได้จับคู่นะคะ ถ้าสมมติเราชนเราก็เอาแค่ตัวชน ถ้าไม่ชนเราก็จับคู่สองตัวบนโต๊ดค่ะ อ่าเป็นแบบนี้อ่า แล้วก็มาอีกด้านล่างนี้ค่ะ สองบวก อ่ะอย่างนี้นะคะ ก็เป็นหกใช่ไหมคะ หกเจ็ดอย่างนี้ค่ะอ่ะเขาชน ตัวที่ชนเราก็เอาแค่ตัวชนก็พอค่ะ อ่ะแต่ความจริงถ้าจับคู่ก็เข้าอยู่นะคะท่านผู้ชม จับคู่โต๊ดก็เข้าอยู่นะคะ ใช่ไหมคะ เราลองจับคู่โต๊ดดู ลองจับคู่โต๊ดดูจะเป็นแบบนี้ค่ะ จะเป็นแบบนี้ไม่งั้นก็เอาตัวที่ชนก็พอนะ โต๊ดตัวนี้นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ มาดูอีกงวดที่สองกันนะคะ สี่สี่นะคะ สี่สี่ก็เป็นแปด แปดบวกเจ็ดก็เป็นสิบห้าค่ะท่านผู้ชม เอาห้ามาวางนะ ห้าแล้วก็เจ็ดอย่างนี้ค่ะ แล้วก็จะเป็น เจ็ดนะ เจ็ดบวกสี่บวกสี่ก็เป็นแปด แปดบวกสี่ก็เป็นสิบห้าเช่นกันนะคะ ห้าหกนะ ประมาณนี้อ่ะตัวนี้เราลองจับคู่ดูค่ะ ส่วนงวดนี้เข้าแค่ตัวชนนะคะท่านผู้ชม ส่วนงวดนี้เข้าแต่ตัวชน เราจะเอาชักมาอย่างไง อ่ะอย่างนี้ก็แล้วกันนะคะ มาดูงวดที่สามกัน ก็สามสามก็เป็นหกนะคะ บวกหนึ่งก็เป็นเจ็ดค่ะท่านผู้ชม เอาเจ็ดมาวางเจ็ดแล้วก็เก้าอย่างนี้นะคะ อ่าหนึ่ง บวกเก้าบวกเก้าก็เป็นแปดบวกหนึ่งก็เป็นเก้านะคะ เอาเก้ามาวาง เก้าศูนย์อย่างนี้นะคะ อ่าตัวที่ชนนะคะ อืม ตัวที่ชนเราจับคู่ค่ะ อ่า จะเป็นแบบนี้นะท่านผู้ชม ส่วนงวดนี้เขาจะมาโต๊ดแบบนี้นะคะ ส่วนงวดนี้เขาจะมาตัวนี้ด้วยนะ แต่ทำไมถึงเอาเบิ้ล เพราะว่าต้องจับคู่เบิ้ลด้วยนะท่านผู้ชม อ่ะ เป็นแบบนี้นะ อ่า ลองดูงวดต่อไปนะคะ เนี่ยที่พี่ช้างพูดไปไม่เอาแบบนี้ก็เอาแค่ตัวชนก็พอนะคะ อันนี้แค่ทำให้ดูเฉยๆนะคะ อ่า มาดูอีกงวดที่ นี่กัน สี่สี่ก็เป็นแปดนะคะ แปดบวกเจ็ดก็เป็นสิบห้า เอาห้ามาวางค่ะ ห้าก็เจ็ด อ่ะ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ เจ็ดบวกเก้าบวกเก้านะคะ ก็เป็นแปด แปดบวกเจ็ดก็เป็นสิบห้านะ ห้าหกอ่ะ ห้าหก แต่ตัวชนไม่มานะท่านผู้ชม ตัวชนไม่มา มาแค่ตัวนี้นะ งวดนี้ มาแค่ตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เอาแค่ตัวนี้ค่ะ ตัวชนไม่มา เราเอาแค่ตัวที่ออกก็พอค่ะ เรามาดูงวดที่จะมานี้นะคะ ว่าเขาจะเข้าตัวไหนบ้างเนาะ เขาจะเข้าตัวไหนบ้าง มาดูงวดนี้กัน หนึ่งหนึ่งก็เป็นสองนะคะ สองบวกแปดก็เป็นศูนย์ค่ะ ศูนย์แล้วก็สองนะคะ มาดูตัวนี้กัน แปดบวกศูนย์บวกศูนย์ค่ะ ก็เป็นแปดค่ะท่านผู้ชม แปดเก้า อ่ะ ไม่ชนอีกแล้ว ไม่ชนอีกแล้วท่านผู้ชมเอ้ย ถ้าไม่ชนก็ น่าจะเอาแถวข้างบนก็พอนะคะ เอาแถวข้างบนก็พอนะคะท่านผู้ชมเอาประมาณนี้ แถวบนนี่ก็ยังเข้ากันอยู่นะคะ แถวบนนี้นะคะ เขาจะมาแบบนี้แถวบนนี้จะมา อ่า สิบหน่วยนะคะ นี่ก็จะเป็นสิบนะ ส่วนอันนี้ก็เป็นสิบร้อยเห็นไหมคะ ส่วนอันนี้ก็ยังจะเป็นหน่วยเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็เอามาเป็น เราก็เอามาเป็นสิบหน่วยก็ได้นะคะท่านผู้ชมนะ อ่ะ ขอให้ท่านผู้ชมจงโชคดี เฮงๆร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ